ก็ย้อนไปประมาณเกือกบเจ็ดแปดปีที่แล้วะคะ่ะที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่4ทีนี้เขาเขา,เขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะก็คือแต่ว่าก็จะมีอาการสงสซุดๆทีนี้คุณแม่ก็เลยเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็ไปพบเจลคือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนหน้านี้นเป็นคนที่ทานยาเม็ดยาก แม้กระทั่งยาน้าเองหรือเป็นผงเอามาละลายก็ยังทานยากค่ะคุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจลแล้วก็มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไตคือคุณแม่ก็โทรมาหาแนนตอนนั้นคือแนนทำงานที่ภูเก็ตนะคะคือคือก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจำาแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อยอยากจะลองทานต้องบอกเลยว่านั้นเป็นพยาบาลแนนก็เลยบอกว่าไม่ไม่แม่ก็คือ คือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้วแม่ไม่ต้องอะไรมากมายอะคะ่ะก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนําแม่ไปแบบนี้คุณแม่ก็ไม่ <laughs> ก็ยังพยายามที่จะที่จะทานเจลค่ะคะ่ะก็คุณแม่ก็เซิร์ชเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้คุณพ่อะคะ่ะช่วยสั่งมาให้ทานพอม,มาทานเจลปุ๊บ ได้ประมาณ3าเดือนไม่เกินสี่เดือนแน่นอนนันก็อ่ะด้วยความที่วิทยาศาสตร์อะคะ่ะก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลยเก็บเทียบกันระหว่างก่อนกินกับหลังกินปรากฏว่ามันขยบขึ้นมาค่ะจากระยะที่4ี่ะค่ะขึ้นมาเป็นระยะที่สามแล้วครีตินีน BUN ก็คือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะจากนั้นนันก็เปิดใจเริ่มเปิดใจแลละ เขาก็ทานมาต่อต yeah. ่อมานะแม่เนาะทานต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ห้าปีแล um, ้วอทานทุกเดือนต่อเนื่องกันทุกเดือนแต่ก่อนนี้เป็นนอนไม่หลับนอนไม่หลับน้ำหนักก็ลดมากเลยน้ำหนักก็ลดมากลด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 ก็เลยมาทานเจลทีนี้ทํางานก็ไม่เหนื่อยแต่ก่อนนี้จะเหนื่อยง่ายจะเหนื่อยง่ายแล้วก็ต้องให้เลือดตลอดเดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้ หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่ไม่เคยให้เลือดแต่ก่อนจะให้แทบทุกปีหกเดือนสามเดือนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยใช่ทำงานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้ปกติคือแข็งแรงแข็งแรงข<ล>ึ้นม,<า>มากเลยค่ะยังไงเราก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลแล้วก็แนะนําให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไดแล้วก็ ยายยายอยู่บ้านอายุเก้าสิบสปีก็ให้กิน,กนแข็งแรงยาย้ามีที่ทางกันทางบ้านแข<า><า>็งแรงกันทางบ้านนะคะ